ในตอนที่ 6 นะครับ เรามาต่อกันเลยนะ กับส่วนที่เรียกว่าแปครับ แปเนี่ยเป็นตัวรับกระเบื้องมุงหลังคานะครับ ซึ่งจะวางอยู่นะบนจันทันตัวนี้นะครับ ซึ่งแปเนี่ยนะครับ มันจะมีความสำคัญนะ เพราะว่าถ้าเราดูตามนะครับสเปคเนี่ยไอ้แปเนี่ยมันจะมีผลโดยตรงนะครับ ระยะขนาดต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับชนิดของกระเบื้องนะครับ กระเบื้องมีหลายแบบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือก แหมจริงๆไม่ได้สปอนเซอร์นะ ก็เป็นกระเบื้องคอนกรีตครับนะหลังคาคอนกรีต SCG นะครับรุ่น CPAC นะโอเค ซึ่งถ้าเรามาดู ระยะของแปนี่สำคัญนะ เวลาขึ้นโมเดลเนี่ยเราก็ต้องเวลาเขียนแบบก็จะบอกว่าอ้างอิงจากผู้ผลิตนะครับ ก็อาจจะเลือกก่อน นะทำไมมอง อินเทอร์เน็ตช้า เรามาดูระยะแปครับ คือถ้าดูตามแบบเนี่ยจะเห็นว่า ระยะจากขอบจันทันนะครับ หรือปลายเชิงชายตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยแนวดิ่งคล้ายๆกันนะอยู่ระยะใกล้เคียงกันนะไม่เป็นไรก็ตัวแรกเนี่ยตัวที่2เนี่ย34เซน ตัวที่2 34เซนนะครับนี่34เซน แล้วก็ตัวนี้จะวางมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้สักไม่บอกระยะก็ใกล้เคียงอะหลังจากติดเชิงชายนิดนึงตัวนี้ตัวครับ แล้วก็เกลี่ย อยู่ระหว่าง32ถึง34นะครับ32ถึง34โอเคครับเราคงไม่เป๊ะเวอร์ขนาดนี้นะแต่เราก็ควรจะให้มันใกล้เคียงแบบนี้นะครับนะอ่ะโอเค เริ่มแรกเราไปหาแปก่อน แปสำเร็จรูปก่อน ผมก็มานั่ง search หาหน้าตัดแปนะ มันก็หายากเหมือนกันนะ ก็พยายามหา นะครับ จนมาเจอ ตัวนี้แล้วกัน อธิบายง่ายสุด แปสำเร็จรูปโอเมก้า นะครับนี่โอเมก้า ก็ ตัวนี้ก็ได้ อ่ะตรงนี้ครับ โอเมก้านะครับเขาบอกว่าหนา 1.2 มิล เมื่อกี้ผมดูแล้วอันนี้หนา 1.2 อ่ะโอเคผมก็คลิกขวาครับแล้วก็ save แล้วก็ save เก็บไว้นะครับ อ่ะ new work แล้ว save เก็บไว้ เมื่อ save เก็บแล้วครับเราก็กลับมาเริ่มสเก็ตครับอ่ะสเก็ตยังไงดูนะวิธีการสเก็ต ไฟล์คือต้องบอกไว้ก่อนว่าในแบบนี้เขาใช้เหล็กระแนงเหล็กเป็นเหล็กตัว L นะเหล็กฉากนะซึ่งผมว่ามันล้าสมัยแล้ว นะแบบนี้ได้เก่าแก่มากนะไม่อัปเดตเลยนะครับก็คงจะไม่ตรงนะ วัสดุปัจจุบันนี้มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้ก็เปลี่ยนนะครับนะก็ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนแบบให้มันเสียอะไรหรอกแต่มันเก่าไปแล้วนะจะเอาเหล็กฉากมา วางตรงนี้ก็นะไม่ใช่ที่แล้วนะอ่ะ นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับ ไปที่คำสั่งครับ ไฟล์ import นะครับ ไฟล์แล้ว import ไฟล์แล้ว import นะครับ จากนั้นมาก็ไปเอาภาพนะครับ แปของเรา คลิกภาพแปของเรานะ แล้วก็ คลิกตรงนี้ครับ เลือก image บริเวณนี้โดนเมาส์บังนิดนึงนะครับ image นี้เลือก image นะ แล้วก็เอาคำสั่ง import นะครับ ก็เช่นเคยครับ คลิกแล้วก็ขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค จากนั้นครับเราต้องการระยะตามแบบนี้ใช่ไหม วิธีการแนะนำคือให้เรากด T tape นะครับ วิ่งตามแนวนี้ก่อน ลากเส้นก็ได้ไม่เป็นไร คร่าวๆนะเราคงไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็พยายามกะตรงกลางครับ อันนี้เพื่อจะให้มันแบบว่าเท่ากันทั้งสองด้านนะ อันนี้ก็คลิกนะครับ แล้วก็ กดลงมาครับ แล้วก็ กดลงมาตรงนี้ แล้วลากมาตรงนี้ครับ ลบ เห็นไหมครับเดี๋ยวลากเส้นนี้ก่อน แล้วก็ลบเส้นนี้ไปครับ ลบเส้นนี้ไป นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ไป นี่ อันนี้คือเส้นนี้ของเราครับ อยู่นี่ จากนั้นมาครับ เราก็ copy ครับ เส้นนี้มา เหตุผลเพื่อให้เป็นสองด้านเท่ากันนะฮะ แล้วก็ S scale ครับ S scale นะ แล้วก็กลับด้านนี้ครับ เหมือนเดิมครับ -1ครับ พิมพ์ -1 enter เราก็จะได้ตัวนี้มาแปะชนกันตรงนี้ครับ เนี่ยครับ มันก็จะได้เส้นนี้ออกมา ซึ่งเส้นนี้ครับ มันคือ แปครับ แปสูง 10 เซน อุ้ย 10 เซนเลยนะ ยี่ห้อนี้ โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่าผมไม่มีแป SCG ครับ ไม่เป็นไรอ่ะ เราวิธีการคือเราเลือกทั้งหมดนะ กดภาพเนี้ย นี่ครับ ไว้ด้วยกันนะ ดูนะ อันนี้นี่ห้ามลืมขั้นตอนนี้นะ เลือกทั้งหมดอย่างนี้ครับ ไว้ด้วยกันนะ คลิกขวา make group เราจะปรับขนาดแปให้มีขนาดเท่ากับ 10 เซนทำยังไง นะครับ โอเค วิธีการคือแบบนี้นะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปในแป ในภาพแปนี้ครับ แล้วก็กด Hide Rest of Model นะ เพื่อให้ชัวร์ว่าเราอยู่ข้างในครับ ไม่งั้นเวลาตอนสเกลเนี่ย มันทำให้ขนาดเปลี่ยนทั้งหมดได้ไม่ได้นะ ลากเส้นมาจากนี้ครับ ไว้ตรงนี้ นะครับ อันนี้ทำให้ดูนะ นี่แบบโปรละ ใครที่ยังไม่เข้าใจก็ไปดู Zero to Hero นะ 88 ตอนของเรานะ โอเค กดคำสั่ง T tape T tape ครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึงมาตรงนี้ แล้วพิมพ์ระยะเลยครับ 0.1นะ 0.1 เซน 0.1 เมตร เป็น 10 เซนครับ enter ถามว่าเปลี่ยนขนาดไหม yes ปึ๊บ มันก็จะเปลี่ยนขนาดให้เราครับ เป็นขนาดแปจริงๆ ซึ่งตอนนี้ก็คือขนาด 10 เซน นะครับ อันนี้ยังนะครับ อันนี้คือ อย่าลืมนะ ถ้าใครสนใจนะ เรามีคอร์สนะครับ ที่ผมคิดว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เรา นะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะระเบิดออกละ คลิกขวา explode แต่ผมจะลบภาพนี้ทิ้งไปแล้วไม่ใช้นะ เพราะว่านี่คือแปจุดละโอเค เขาบอกว่า 1.2 มิล คลิกรัวครับ F offset ออฟเซ็ตมาครับ 1.2 mm ค่อนข้างบางนะ บางมากเลยนะครับ อ่ะลากเส้นชนกันแบบนี้ครับ แล้วก็ลากเส้นชนกันแบบนี้ นี่ครับ อ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมหมุนนิดนึง Q rotate จึ๊บ จึ๊บแล้วก็หมุนขึ้นมาครับ 90 องศา เรียบร้อยครับ เราก็จะได้แปละ ผมดึงไป 1 เม็ด เพื่ออะไร 1 เม็ดพอแล้ว เพราะว่าอัตราส่วนมันก็อย่างเงี้ยครับ 1 เม็ดอ่ะ ผม มุฟมาตรงนี้ วางตรงนี้ดูนะครับ โอเค ดูขั้นตอนนี้ ดูอุ้ย มันสูงมากเลยนะ 10 เซนเนี่ย มันผิดหรือเปล่าเนี่ยแบบเนี่ย เดี๋ยว มันน่าจะไม่ใช่นะ เดี๋ยวเอายี่ห้ออื่นก่อน ยี่ห้อนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้กี่เซนเนี่ย มันแค่27 มิลนะเนี่ย 20 มิล เอาไม่เป็นไร ดูแล้วมันน่าจะมีไม่น่าใช่ครับ ไม่น่าใช่ ผมดูแล้ว อันนี้อ่ะไม่เป็นไรก็ถือโอกาสทำซ้ำเหมือนกัน อันนี้ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ละ มันก็รู้สึกได้มันใหญ่ไปอ้าวอันนี้สดๆเลยครับ เราทำให้ดูนะ อ่ะนี้ก็ ตัวนี้ นะ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันครับตัวนี้อ่ะ เอาตัวนี้กันนะ save image ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ save image เอาใหม่ไม่เป็นไรครับ เรา คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่ทำอะไรนะครับไม่เป็นไรลบทิ้งไปเอาใหม่ก็ได้อ่ะก็รีพีอีกรอบให้ทุกคนเข้าใจแล้วกันครับไปที่ไฟล์ import นะตังหงิดตั้งแต่เมื่อกี้10 เซนแล้วนี่มันอาจจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ มา เอาเซฟไปตรงไหนเนี่ยงง เอาใหม่ คลิกขวา save as image as png นะครับ เซฟตรงนี้เลย save โอเค เขาบอกว่าไม่ปลอดภัย คีปแล้วกันเอาไปไม่เป็นไร เราเชื่อเอาไฟล์ import แล้วก็ เหมือนเดิมครับขนาด จะได้มาแล้วก็ลากเส้นครับ ลากเส้นง่ายๆปั๊บ อุ้ย ไป มา60 องศาคร่าวๆไม่ต้องเป๊ะ ดึงลงมา ชิปค้างไว้ล็อกปั๊บ ลากมาตรงนี้ ไม่ต้องเป๊ะเวอร์ โอเคได้ละจะได้มาก็เลือกภาพไว้ด้วยกัน make group ครับเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม แล้วเข้าไปข้างในครับ แล้วก็ กด T tape นะ ดึงระยะจากมุมนี้ ทำไมเส้นหายไปไหน เส้นนี้ลืมเอาไปด้วยกัน Export ก่อน Make group T tape ดึงจึ๊บมาตรงนี้ เท่าไหร่61มิล61 mm enter ปั๊บเรียบร้อยเอา เล็กมากเล็กมากอ่ะ explode คลิกขวานี่ครับนะ แหม แล้วมันหนาเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่บอกความหนาอีก บอกความหนาเลยสิ คือต้องบอกไว้ก่อนอย่างที่บอกว่าผมเองก็ไม่เนี่ยข้อมูล นะอ๋อนี่ขนาด 0.5 mm อ่ะโอเค ครึ่งมิล ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ขนาด น้อยไปไหม ช่างมาเถอะ คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไปดูสเปคของตัวเองนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนผมไม่รู้สเปคจริงๆอ่ะก็เอาตามนี้ครับ หลายคนที่ดูคลิปนี้อาจจะอยากจะบอกผมนะว่ามันหนาเท่าไหร่ อ่ะ หมุนมา ใช่ไหมผมว่ามันบางไปนะ ความหนาถูกต้องเขาบอก 0.5 มิลก็เอาตามเขาว่าครับ ก็จะได้มาแล้วก็หมุนครับ นะล็อกแกนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บคลิก มา หมุน 90 แล้วก็พูไป 1 เมตร คือตอนนี้สังเกตว่าเวลาผมดึง 1 เมตรเนี่ย นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ไงครับเรียบร้อยละ 1 เมตร เอาล่ะดูเทคนิคผมนะ เทคนิคผมคือเวลาวางเนี่ยเขาจะเอาตัวขอบสุดท้ายเป็นตัวอ้างอิงใช่ไหมผมคลิกรัวๆนะ คลิกขวา make component ผมตั้งชื่อว่าแปร สำเร็จ รูป นะครับและตอนนี้สำคัญคือ set component axis นะให้แกนของมันอยู่ตรงนี้ จุดนี้ครับคือจุดที่เราใช้ในการพาด นะครับ แล้วผมก็กะประมาณนี้นะ คลิกจากนั้นมาให้แกนน้ำเงินนะครับวิ่งขึ้นนะ แดง แล้วก็เขียว นะครับเขียวด้านนี้ แล้วก็ออกคำสั่งครับ glue to vertical นะให้มันแตะแปะใน vertical ครับ นะ เรียบร้อยแล้วอันนี้เทคนิคนะ create หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าให้ทำนี้ได้ด้วยดูนะมานะดูนะนี่คือเทคนิคนะที่บอกว่า ไม่ค่อยมีคนได้ใช้นะมาที่ component ครับ แล้วก็ไปที่แปสำเร็จรูป แล้วแปะไหมครับ เมื่อแปะปุ๊บเนี่ย อ้าวทำไมมันไม่ glue to vertical มันต้อง glue to vertical สิ อ๋อไม่ใช่ glue to slope โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ glue to slope ครับขออภัยเปลี่ยนตรงนี้มาที่ component นะ เนี่ยแปลนะครับแล้วก็มาที่ edit นะ glue to slope ครับขออภัย แม่เอาใหม่ อ่ะมาแปะ คือมันต้อง glue to slope ครับ edit ได้ edit ได้ edit ได้นี่ glue to slope เพราะว่า slope ครับ อ่ะเราดึงมา นี่คือ plate โอเค อ่ะผมดึงแปล นี่คลิกวาง คลิกวางปุ๊บเนี่ยมันจะวางตามแนวนี้ทันที แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า แกนหมุนของมันผิดด้าน ผมก็ต้องเข้าไปข้างในแต่เมื่อกี้ครับแล้วก็หมุนใหม่หมุนให้มันผิดอยู่ด้านถูกด้านถูก Q rotate แล้วก็หมุนด้านนี้ครับ90องศา โอเคแล้วตอนนี้เวลาผมดึงมาใหม่ครับ ดึงมา มันจะวางถูกด้านแปะปั๊บเห็นไหมครับ และแค่นี้เสร็จแล้วครับ นะ แต่ก็ยังผิดด้านอยู่อีกเพราะว่าอะไร เพราะว่า มันจะต้องเอาด้านนี้ไปรับถูกไหมนั่นเองผมขอหมุนอีกรอบหนึ่ง นี่หมุนกระด้านอย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็จะได้ ก็จะมีผิดพลาดบ้างนะครับไม่เป็นไรเอาไปสำเร็จรูปยกวางปั๊บ ปึ้ง นี่ไงครับมาแล้ว อันนี้มันก็จะได้ระยะเป๊ะนะครับแล้วก็จับแล้วมันไม่ต้องเอียงเลยนะเราต่อไปเนี้ย มันก็จะวางแบบนี้ครับแล้วก็เราก็ ตอนนี้คือดูเหมือนว่าเวลาซูมเข้าซูมออกแล้วมันติดใช่ไหม วิธีการคือถ้าเราอยากให้มัน ทำงานในพื้นที่แคบได้นะกด Z zoom ครับ แล้วพิมพ์สัก10เนี่ย field of view เนี่ยให้10ครับ ปึ๊บ เนี่ยคือ field of view พิมพ์10เข้าไปครับ field of view 10ตั้งนี่แล้วก็เสร็จเลย ง่ายมากๆครับนี่ แล้วจับตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนไปสักประมาณสัก5เซนนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีแปรเนาะ ตัวแรก5เซน นี่นะครับ ต่อไปตัวที่2เนี่ย เอาครับมันจะเป็น34เซนนะ ตัวที่2เนี่ยมันอันนี้คลิกขวากันนะ unglued หรือ glue ก็ได้ glue ก็ได้ ผมก็จับตรงนี้มา เลื่อนมาตามแนวนี้ครับ มันคือระยะที่มันห่างตรงนี้นะครับ34เซน แล้วก็เลื่อนคืนไปครับ34 cm นี่คือตัวแรกนะ ตัวที่2ตัวที่2ครับตัวนี้ เรียบร้อยแล้วครับได้ละนี่ ผมก็ scale S scale นะดึงปั๊บ ดึงเกินดีกว่าขาดนะ ทำไมไม่ดึงไปก่อนแล้วก็ค่อย copy วะ งง ไม่เป็นไร อันนี้แล้วก็ดึงมา โอเค จากนั้นครับเราก็จะ มาหารลงตัวครับ มาหารลงตัว นะซึ่งก็ปกติเราใช้เครื่องเลขกดใช่ไหม แต่คราวนี้ผมจะไม่ใช้เครื่องเลขกดนะ ผมจะ เอาระยะ นะ ผมเอาข้างนะผมจะมุมนี้กันจริงๆต้องเอาขอบนี้นะแต่ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าแล้วก็มาวางตรงนี้ ตามแนวชมพูนะ เนี่ยแล้วก็เราลากมาปุ๊บตามแนวชมพูแล้วก็คลิกวาง control นะครับคลิกวางจากนั้นเราพิมพ์นะครับ เราพิมพ์34นะ34นะครับ เซนติเมตร cm enter แล้วตามด้วย x เลยครับ x 11ไม่ถึง x 13ไม่ถึง x 14ไม่ถึง x 15ไม่ถึง ถึงไหม x 15 x 15ไม่ถึงก็แปลว่า x 16ครับ16ชิ้นแต่คราวนี้ผมจะใช้หลักการคือหารลงตัวแทนครับ อันนี้การคำนวณเองนะอีกเฉลี่ยนะ และผมก็ชิปค้างไว้ครับแล้วจับไปวางตรงนี้ แล้วเลื่อนนิดนึงมันมีระยะนิดนึงให้มันแปะ ระยะนี้ครับประมาณนี้นะ แล้วกดหาร16ครับกด dy 16ครับ มันก็จะเกลี่ยให้เราทันทีอันนี้คือเคล็ดลับนะที่หลายคนไม่รู้กันกด Z 35ครับ แล้วตอนนี้ครับผมก็จะได้ระยะ นะซึ่งถ้าเรามาวัดระยะของตัวแปรเนี่ย มันก็จะ จากขอบถึงขอบเนี่ย มันคือ32พอดี นะฮะนี่นะแล้วก็ edit delete guide นะทิ้งไปเลยครับไม่เอาละนี่ edit delete guide delete guide ทิ้งไปเลยแล้วตอนนี้ผมก็ได้แปรมาครับแล้วผมก็ make group ไปด้วยการแปรครับ make group เรียบร้อยครับ แปนะ easy and fun จากนั้นตัดครับ ตัดแป ก็เหมือนเดิมครับ R สี่เหลี่ยมเข้าไปข้างในนะ Highlight of model กด R กดคีย์บอร์ดลง นี่ แล้วก็ คือกด R เนี่ยเราตรงเนี้ยคีย์บอร์ดลงนี้แล้วก็จับ มุมนี้นะ ไป แล้วก็ push pull ไป push pull ลงมา นี่ครับ เรียบร้อยครับ make group แล้วก็เอาคำสั่งตัดครับ trim ทีละตัวครับ เห็นไหมครับ ไล่ตัดทีละตัว ไม่ค่อยมีคนสอนเท่าไหร่นะเรื่องพวกนี้ครับ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว อันนี้ก็ลบทิ้งไปครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะได้แปรที่แบบวาง นี่บอกไว้เลยว่านี่ ทำมากินได้เลยนะครับ ที่ยังบอกไว้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็กด R สี่เหลี่ยมครับ คีย์บอร์ดลง นะครับ แล้วก็ ลากเส้นมา นี่ นะครับ ถ้าใครสนใจคอร์สนะครับ อย่าลืมนะครับ เรามีคอร์สนะครับ แบบ เรียนทั้งชีวิตนะครับ และ lifelong learning แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะกับระบบการทำงานแบบใหม่นะเชื่อผมนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ ใครบอกว่ายากนะ ดูตรงนี้อาจจะยากเพราะว่ายังไม่มีพื้นฐานไง แต่ถ้ามีพื้นฐานแล้วบอกเลยโอ้โหชิล นะครับ เนี่ย อาจจะเครื่องมือไม่เยอะเหมือนโปรแกรมอย่าง Revit เนี่ย ArchiCAD อย่างเงี้ยเครื่องมือเยอะมากนะครับ ไม่แต่ AutoCAD นะครับ แต่ SketchUp เนี่ย มีไม่กี่เครื่องมือ ง่ายครับ นะ เด็ก7 ขวบนะมาเรียนเทคคอร์สผมตอนก่อนโควิดนะครับ แล้วก็ คน มี67 ปีก็ทำได้ครับ เริ่มแรกก่อน growth mindset ก่อนนะครับ believe ก่อนว่าเราทำได้ นะครับ แล้วก็ได้จริงๆอ่ะเรียบร้อยครับ เราก็จะได้แล้ว เห็นไหมครับ นี่คือแปนะนี่คือวางตามที่เขาบอกไปเลย โอเคครับ แล้วก็ mirror ครับ เหมือนเดิมเลยครับ นี่คือแปนะ เราเข้าไปข้างในครับ แล้วก็เข้าไปในแปนะ make group เนี่ยครอบทั้งหมดแบบนี้ครับ เห็นไหมมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะ แล้วก็ใช้คำสั่ง mirror basic ครับ ที่เราทำไว้ เราก็เอากึ่งกลางของตัว เนี่ยอ้างอิงครับ นี่ลากเส้นนี้นะ ลากเส้นอ้างอิงจากกึ่งกลางตรงนี้ของตะเข้ นี่ครับเลือกทั้งหมดครับ แล้วก็ S scale แล้วก็เอาไปเลย copy ก่อน copy ก่อน แล้วก็ S scale นะครับ แล้วก็ดึงกึ่งกลาง ทำไมแกนมันเป็นอย่างนี้ โอ้แกนมันนั่น แกนมันไม่ได้วิ่งตามแกนของโมเดล อ่ะไม่เป็นไรคลิกขวาครับ explode แล้ว make group ใหม่ครับ make group ใหม่ ให้แกนมันวิ่งตามแนวของโมเดลครับ อ่ะเรียบร้อยครับ นี่ S scale -1 เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลยเสร็จ นี่ครับ ง่ายไหมโอเคต่อไปเหมือนเดิมครับแปลตรงนี้นะดูนะนี่คือเคล็ดลับนะครับเหมือนเดิมนะ ที่บอกไว้นะครับว่าเริ่มแรกต้องเปลี่ยนแกนของโมเดลก่อน นะครับ เปลี่ยนแกนของโมเดลก่อนนะครับ ก็ ไปที่ change axis ครับ แล้วก็คลิกครับแล้วลากตามแนวนี้ครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว จากนั้นครับเราก็มานะครับ หาจุดอ้างอิงครับมุมนี้ ทำแนวแกนเขียวครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเส้นนี้ก็ได้ เส้นนี้ครับ เนี่ยเส้นนี้ จากนั้นมาผมจะเลือกเส้นนี้ทั้งหมดครับ นี่ เห็นไหมครับแล้วผมก็จะ copy ไปตามแกนนี้ แกนเขียวนะครับ แล้วผมจะ S scale ครับ -1 จากนั้นมาผมจะเอาจุดที่ผมอ้างอิงไว้ครับมาวางทับกันครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วอันนี้ก็ลบทิ้งไปครับ เห็นไหม เนี่ยครับมันก็จะได้เป๊ะ ไม่ต้องเสียเวลาเลยครับแล้วที่เหลือก็แค่ตัดครับ อันนี้แล้วก็เข้ามาข้างในนี้ แล้วก็ hide rest of model n แล้วก็กด R คีย์บอร์ดลง นี่ครับ แปะเข้าไปครับอย่างนี้ แล้วก็ คลิกครับแล้วก็ลาก กด make group แล้วก็ trim ครับสุดท้ายละ trim เอ๊ะทำไมมันดูระยะมันคาดเคลื่อนกันนิดหนึ่ง ช่างมันเถอะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ปรับนะ ปกติมันต้องตัดกันพอดีนะผมพลาดตรงไหนเนี่ย นั่นไงกล่องผมไม่ตรง นี่ครับกล่องผมครับวางไม่ตรงครับ Make group กล่องผมวางไม่ตรงนะ เดี๋ยวผมเลื่อนมานิดนึง อย่างเงี้ยตรงละ trim คือทุกอย่างมันต้องเป๊ะนะถ้าทำไม่เป๊ะมันจะดูไม่เป๊ะ ทำไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เสร็จครับเรียบร้อย easy and fun ครับนะ ไอ้นี่น่าจะซ่อนไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร hide เกะกะแล้วกันคลิกขวาแล้วก็ hide อ่ะอันนี้เราก็มาครับ แล้วก็มา mirror ต่อครับนี่เลือกทั้งหมดครับจากขวาไปซ้ายนี่ด้วย หลายคนอาจจะงงนะว่าเอ้ยทำยังไงที่จะให้มันเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวต้องระเบิดออกก่อนเพราะว่าแปเนี่ยมันเปลี่ยนมุมแล้ว export แล้วก็ make group ใหม่ครับ เปลี่ยนแกนนะต้องเปลี่ยนแกนไปมานะครับนี่ได้แล้ว ก็ปึ๊บ นี่ครับแล้วก็กดตรงนี้ นี่ N Hide of Model ครับแล้วก็หากึ่งกลางบ้านเหมือนเดิม อย่าบอกนะผมลืมเส้นกึ่งกลางบ้านไปแล้วEdit Unhide All Edit View Hidden Object อ๋อ ผม unhide ตรงนี้ดีกว่านี่กึ่งกลางอยู่ตรงนี้แล้ว unhide ก็นี่คือกึ่งกลางอยู่แล้วนี่ผมก็เอาอันนี้คือกึ่งกลางไง ไม่ต้องเสียสร้างใหม่ครับนะเสียเวลาสร้างใหม่ เพื่อ <laughs> ทำท่ายากทำไมเนี่ยไม่เป็นไรครับก็ให้ทุกคนเห็นว่าพยายามทำได้หลายวิธีหลายคนอาจจะงงกันว่าเอ้ยจะบอกทำวิธีนี้นะทำได้หลายวิธีครับแต่ละคนนะ ไม่ต้องแบบว่ามาทำเหมือนผมหมดก็ได้แต่ให้เห็นว่าสำหรับคนที่ไม่เคยทำครับN Hide of Model อันนี้คือตัวที่ผมต้องใช้อ้างอิงถูกไหม ผมก็จับอันนี้ไปด้วยกันครับแล้วก็ Mirror นะ Scale ครับด้าน S Scale -1 นี่ -1นะครับ Enter แล้วก็จับมุมนี้ครับกลับมาชนกัน มันก็จะได้ระยะนี้ขึ้นมา อ่ะเนื่องจากโดนตัดหมดแล้วครับเราต้องตั้งชื่อใหม่ครับคลิกขวา เลือกทั้งหมดนะครับ คลิกขวา Entity Info ตั้งชื่อว่าแปสำเร็จรูปครับ Component ก็เสียไปแล้วนะไม่เป็นไรครับแปสำเร็จรูป แล้วก็อย่าลืมครับไปตั้งแท็กครับ tags ครับก็คือบวกเข้าไปครับ S S R S แปสำเร็จรูป RS คือ Roof Structure นะแป สำเร็จรูป แล้วก็ ย้ายครับ ตรงนี้แปสำเร็จรูป ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ Easy and fun ครับ แล้วก็จบแล้ว ที่เหลือครับ คลิปต่อไปครับ เอาละนี่ไฮไลท์เลยนะ การ ทำกระเบื้องมุงหลังคา นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสำคัญมากนะกระเบื้องมุงหลังคาเนี่ย ซึ่ง เดี๋ยวผมจะทำกระเบื้องจริงๆให้ นะครับ หลายคนอยากถามมาว่าอยากรู้วิธีการทำกระเบื้องมุงหลังคาจริงๆอ่ะครอบหลังคาจริงๆทำยังไง เดี๋ยว มาดูในคลิปต่อไปนะครับ เห็นไหมครับว่าทำได้จริง นะครับ ก็อย่าลืมนะ เรามีหลักสูตรนะครับ Zero to Hero แบบมืออาชีพด้วยกันนะครับเติบโตไปด้วยกันนะครับ แบบเจาะทุก detail เลย ทุกเนื้อหาทุกคำสั่งนะครับ ซึ่งจะทำให้ทุกคนนะครับก้าวสู่โลกของสามมิติอย่างยั่งยืนนะครับ มาเรียนกับอาจารย์ป้อมนะครับ แล้วก็มาก้าวสู่โลกใหม่ๆด้วยกัน อย่าลืมนะฮะโลกเปลี่ยนแล้วนะ เราไม่เปลี่ยน บอกเลยว่านะครับ มันแหมมันไม่ใช่บอกว่าเราจะ ห้ามเปลี่ยนนะคือไม่เปลี่ยนแล้วไม่ตายนะไม่ใช่ เราคนอื่นเปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนเนี่ย เราจะลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ตายหรืออะไรก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าการแข่งขันมันสูงขึ้นนั้น เราเริ่มต้นเปลี่ยนเองเลย อย่าให้โลกบังคับให้เราเปลี่ยน และก็อย่าเปลี่ยนเป็นคนสุดท้ายครับ